มาฟังยอดกฐินวัดป่าพุทธรักษานำกันนะคะ จักบาทก็แม่หมู เพิ่นว่าน่ะ
ยอดเท่าไหร่ก็แม่ เดี๋ยวอัน
เดี๋ยว
60,000 เท่าไหร่ดีล่ะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มค่ะ
อ๋อ ได้อยู่ที่ 61,000
โอ้ เดี๋ยวคุณแม่ใจะเย็นก่อน กล้องก็เห็นมั่ว เห็นบ่เพ่น
เห็นชัด เห็นชัด 61,159 บาท
จ้ะ
วัดป่าพุทธรักษา
สาธุนำกัน
สาธุเด้อเนาะ
จ้ะ
โอเค สาธุ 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 มาค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับวันจันทร์วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน อาจารย์ไสวและพ่อเกรียงหกสำนักด้วยกันในคลิปนี้ ฝาก FC ทางช่อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบของหกสำนักนี้ กดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ วันนี้มาเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อนเด้อ สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 633 ล่างออก 74 ส่วนผลของฮานอยปกติบนออก 966 ล่างออก 47 ผลฮานอย VIP บนออก 835 ล่างออก 42 นะคะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ พ่อเกลี้ยงเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 8 9 0 เมื่อวานนี้บ่มาจักตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูด แต่ว่าพ่อจับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ ชุดเน้น 1 ฮานอยเนาะ ให้ 42 เลขออก 42 ล่างของฮานอย VIP เข้าตรงๆ 1 ฮานอยเมื่อวานนี้ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียว บ่มานะคะ หลุดค่ะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 2 มา 1 ฮานอย 3 มา 2 ฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 1 รอง 6 ตัววิ่งตัวรูดมา 6 1 ฮานอยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ให้ 65 กับ 67 เลขออก 66 นะคะ ส่วนเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 2 เม็ดเดียวก็ให้มา 23 เลขออก 24 42 จับคู่บ่เข้านะคะ ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 หลุดค่ะ เมื่อวานนี้ 8 บ่มา 9 ไปอยู่หลักร้อย 8 ก็อยู่หลักร้อยเนาะ มาค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 20 ตุลาคม 2568 วันนี้กันเลย สำหรับตัวเลขแนวทางฮานอยวันนี้ พ่อเกลี้ยงเนาะ พ่อเกลี้ยงค่ะ ให้วิ่งรูดเด่น 8 วิ่งรูด 3 ตัวมาที่ 890 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวให้ 58 59 51 69 60 แล้วก็ 50 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงวันนี้ ส่วนชุดรองก็ให้ 49 กับ 41 สองชุดนะคะ งวดเมื่อวานนี้วิ่งรูด 3 ตัวหลุดหมดเลยนะคะ เนาะ วิ่งรูด 3 ตัวหมด หลุดหมดทุกตัว แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่หนึ่งฮานอยนะคะ ชุดเน้นเนาะ มาชุดเน้น 42 เข้าตรงๆ ล่างของฮานอย VIP สำหรับวันนี้พ่อเกลี้ยงให้มาใหม่ เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น 3 ตัวมาที่ 890 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวมี 58 59 51 69 60 50 ส่วนชุดรอง 49 กับ 41 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว ส่วนตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวนะคะ ฮานอยรวมวันนี้ให้วิ่งรูด 1 เม็ดเดียวนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างมี 01 21 31 51 61 81 ส่วนชุดกันนะคะ 143 192 ตัดเล่นด้วยนะคะ ในชุดกันเด้อ เมื่อวานของอาจารย์ไสวหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ วิ่งรูด 1 เม็ดเดียว บ่มา ชุดกันก็หลุดนะคะ บ่เข้า วันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 1 เหมือนเดิมเม็ดเดียวนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างมี 01 21 31 แล้วก็ 51 61 81 นะคะ ชุดกันวันนี้ 143 กับ 192 ตัดเล่นด้วยค่ะ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของสองสำนักก่อนนะคะ ฮานอยรวมพ่อเกลี้ยงและอาจารย์ไสวเด้อค่ะ โอเคนะคะ ได้หรือยังคะ แคปหน้าจอได้แล้วก็ไปต่อนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสนะคะ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 2 รอง 3 นะคะ จับคู่ชุดเน้นให้ 21 กับ 23 ส่วนชุดรองก็คือ 31 กับ 34 เนาะ แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้เน้นสองคู่ รองสองคู่เหมือนเดิม ส่วนเมื่อวานเพิ่นให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองนะคะ เสียดายแต่จับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้เพิ่นก็ให้มาใหม่แล้ว เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 3 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 21 กับ 23 ชุดรอง 31 กับ 34 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่ประหัสวันนี้ฮานอยรวมเนาะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของเซียนอุดร ส่วนเซียนอุดรนี้ให้มาก็วิ่งรูดเด่นบนล่างมาที่เด่นที่ 4 รอง 5 นะคะ วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 5 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวก็จะเป็น 41 กับ 43 ชุดรอง 2 ตัว 51 กับ 54 ก็เน้น 2 คู่รอง 2 คู่เหมือนเดิมเนาะ ของเซียนอุดรก็ 4 คู่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดบ่ค่อยพลาดนะคะ FC ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนอุดรให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 6 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 6 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ชุดเน้นให้ 41 43 ส่วนชุดรอง 51 กับ 54 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ ไปต่อเด้อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่เด้อ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างฮานอยรวมเด่น 3 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 31 32 34 38 เพิ่นวงกลมให้ที่ 31 กับ 32 เนาะ เน้นให้ที่ 31 กับ 32 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 3 เม็ดเดียว เมื่อวานเพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่น 2 เม็ดเดียวค่ะ 2 มาอยู่มานอยสุดท้ายเนาะ ก็คือ 42 นั่นเองค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเมื่อวานนี้ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 31 32 34 38 เน้นวงกลมให้ 2 คู่ก็คือ 31 กับ 32 นั่นเองค่ะ มาสุดท้ายคลิปนี้มาปิดคลิปด้วยของเซียนโคราชนะคะ ส่วนฮานอยรวมเซียนโคราชวันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้นให้ 10 12 16 ชุดรอง 20 23 และ 26 เนาะ ของเซียนโคราชวันนี้ เน้น 3 คู่รอง 3 คู่เหมือนเดิม ส่วนเมื่อวานค่ะของเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 บ่มาเนาะค่ะ 8 อยู่หลักร้อย 9 อยู่หลักร้อย บ่มาเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้า ส่วนงวดนี้ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้นก็ 10 12 16 ชุดรอง 20 23 และ 26 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ เมื่อวานเนาะของเซียนโคราชให้เข้า บ่เข้า เว้าผิด สิบอกแคปหน้าจอก็ยังไปเว้าอยู่เนาะ โอ้ย เอาแคปหน้าจอให้แน่ค่ะ FC แฮงเว้าหลายก็แฮงไปหลาย แม่เพ็ญก็ได้ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวม ของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชในคลิปนี้ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว แม่เพ็ญก็จะตามแนวทางของอาจารย์ใดอีกเนาะ สำนักใดอีกเนาะที่มาได้มาแล้ว แม่เพ็ญก็จะรีบจัดทำคลิปลงให้ทันทีให้เด้อค่ะเนาะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปด้วย คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ